เมนูโปรดของฉันคือทุเรียน ทุเรียน
<laughs>
lover
โอ้โหดาว
โลละร้อยห้าสิบเหรอคะ
จ้าจ้า
อันนี้หมอนทองใช่ไหมคะ
หมอนหมอนหนุนได้ไหม
หมอน นุนได้
โอ้ไม่ได้
ไม่ได้
หัวบวมหมดแล้ว
หัวบวมเลย
<laughs>
นี่ลูกนี้ได้เนี่ย
อ๋อลูกนั้นก็ได้ค่ะ
อ่า
กิโลคะ
สี่โลครึ่ง
หกร้อยเจ็ดสิบห้าโอนได้ค่ะ แกะเลยค่ะ
แกะเลย <laughs> เอาแบบกินได้เลย
พร้อมกินไข่หิวเลยค่ะ มาตามกินเลยค่ะ
<laughs> นี่
ซื้อทุเรียนแล้ว
เนี่ยมันต้องมีถุงมืองี้เนี่ย
อ๋อ
ซื้อทุเรียนแล้วต้องซื้อถุงมือด้วย
<laughs> คุณลุงจัดให้เลย
ถุงมืออย่างงี้นี่นี่
อ๋อ
อ๋อ
อืมงานนี่
โอ
โอ้ กินเลยค่ะ กินเลย
<laughs>
อย่างนี้เลย
โอเค ได้เติมพลังด้วยทุเรียนนี่คือแบบ โอ้โห มันกระปี้กระเป๋าขึ้นมาเลย
<laughs>
อืม อร่อยมาก
ชอบขนาดนี้ซื้อไปปลูกเลยไหม
จัดไหมเนี่ย อย่ามาท้านะ
<laughs> พูดเหมือนง่ายนะ <laughs> ต้องดูแลอีกนะ
เธอดูแลไงฉันกิน
<laughs>
ชอบมากค่ะทุกคนจนต้องหาร้านขายพันธุ์ทุเรียนเลยค่ะ
<laughs>
อยากได้ไปปลูกที่บ้านเลยอ่ะ มันหอมมันอร่อยมากอุ้ยถึงแล้วนี่ นี่ จอดจอด จอดถึงแล้วนี่นี่เฮ้ยเราต้องจัดตรงนี้เลย
<laughs>
ทุเรียนต้นละหนึ่งร้อยบาทนี่ ที่จันทบุรีนะคะ
นี่
อยู่ที่ร้านน้องนีพันไม้นะคะ ที่นี่เขามีทุเรียนหลายสายพันธุ์มากเนี่ย
ใช่ครับนี่ อันนี้เป็นชะนีนะหนึ่งร้อยบาท
ใช่ แล้วตรงนี้ก็มีก้านยาวร้อยห้าสิบบาทนี่
เออนี่ เดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวพามาดู อันนี้เป็นก้านยาว โอ้โห เขามีหลายพันเลยนะ
อันนี้มูซังคิง ใครเคยใครเคยกินของมูซังคิงบ้างคะ
โมซังคิง
ต้นละร้อยเดียวเนี่ยมูซังคิงร้อยเดียว
นี่นี่ อันนี้เป็นพันธุ์ของมาเลเซีย
ใช่
เอออุ้ยนกหยิบ
ส่วนอันนั้นนกหยิบ
นกหยิบเดี๋ยวผมซูมให้ดู นกหยิบหนึ่งร้อย
นี่นกหยิบนกหยิบ
นี่
อันนี้ดาวหยิบ
ดาวหยิบได้ไหม
อันนี้ดาวหยิบ <laughs>
ดาวหยิบดาวหยิบ <laughs> แล้วนี่ให้ดู อันนี้เป็นหมอนทอง
นี่ หมอนทองทั้งหมดเลย เยอะมาก
เยอะมาก
นี่ ทุกคน
เยอะจริง
อาณาจักรทุเรียนเลยค่ะที่นี่ค่ะ
เออ
เนี่ย ให้ดูที่ทุกคนเห็นทั้งหมดนี้คือทุเรียนนะคะ
นี่ให้ดู
เนี่ย
สองข้างนี้คือต้นทุเรียนหมดเลย
คือแบบใครที่แบบมีแผนว่าจะปลูกทุเรียน หรือว่าต้องการทำสวนทุเรียนลองมาหาทุเรียนที่นี่ได้นะคะมีเยอะมาก
ใช่ครับ แล้วก็อะไรนะถึงใครไม่มีความรู้ เขาก็ให้ข้อมูลได้ใช่ใช่
แนะนำใช่
คือเขาไม่ได้ขายแค่แบบขายเสร็จแล้วจบ อยากรู้เรื่องอะไร ให้ปุ๋ยแบบไหน ดูแลยังไง ถามเขาได้หมดเลย
เขาแนะนำตั้งแต่มือใหม่เลย มือใหม่หัดปลูกเลย
เออ
ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ
เหมือนดาวนี่เลยมั้งที่แบบอะไรนะซื้อไปปลูกเมื่อกี้
เออ อยากกินซื้อไปปลูกบ้าง ต้นเดียวก็อยากลองปลูกบ้างเออ
<laughs> เออ นี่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 สวัสดีครับผม
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมคะที่ส่ง
โอ้
ส่งกี่ส่งวันไหนบ้างคะ
ส่งทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสค่ะ
อ๋อ เราสั่งซื้อที่ไหนได้บ้าง
อ๋อ
เข้าไปในเพจร้านน้องนีพันไม้เลยค่ะ
อ๋อ
จะมีเพจร้านอยู่สองเพจ ก็เข้าไป inbox สั่งในนั้นได้เลย
กี่วันได้ของคะ ถ้าเป็นกรุงเทพ
สองถึงสามวัน ถ้ากรุงเทพก็ประมาณวันหนึ่งค่ะ
อ๋อ ก็ไม่นาน รอไม่นาน
สาม
อันนี้ส่งทั่วประเทศเลยไหม
ทั่วประเทศเลยค่ะ
อ๋อ นี่ไงโอ้นี่ออเดอร์เยอะมาก
คือใครไม่สะดวกมาซื้อก็สามารถสั่งได้ที่เพจนะคะ ชื่อเพจร้านอะไรนะคะ
ร้านน้องนีพันไม้
ร้านน้องนีพันไม้นะคะ
น้องนีพันไม้ชื่อตามร้านเลย
ใช่ค่ะ
อ่านี่
เออ เนี่ยใครแบบไม่สะดวกมาเดินเลือกซื้อสามารถสั่งกับทางร้านได้เลยนะคะ ทาง inbox
ที่เราเลือกให้ ก็รับประกันได้
อ๋อ นี่ไง
สวยให้
อ๋อแต่ลูกสวยๆ
นี่ไงนี่ไงอันนี้คือเตรียมส่งใช่ไหมพี่ โอ้
สวยเหมือนเราเลย <laughs> อันนี้พันธุ์อะไรคะ
<laughs>
หมอนทองค่ะ
หมอนทองจะดูยังไงว่าหมอนทอง
หมอนทอง
ถ้าสมมุติเราซื้อไปแล้ว
ลักษณะของใบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะใบเขาจะใหญ่
อื
ใบใหญ่
ม
ส่วนมากคนจะนิยมหมอนทอง
อ๋ออ๋อนี่หมอนทองอันนี้กี่เดือนครับเนี่ย
อุ้ยอันนี้สองร้อยห้าสิบเหรอคะ
ประมาณสิบสามเดือนค่ะไซส์นี้สิบสามเดือนนี้เขาเรียกว่ากิ่งกระโดง
สิบสามเดือน กิ่งกระโดง
กิ่งกระโดง
อ่ากิ่งกระโดงก็จะเป็นทรงพุ่มแบบนี้ค่ะทรงพุ่มแต่แขนง
อืม
กิ่งกระโดงและหมอนทองมันต่างกันยังไง
ก็ ก็คือหมอนทองเหมือนกันแต่ว่า
หมอนกอง
อ๋อ
เขาจะเสียบยอดเป็นกิ่งกระโดงกับเสียบยอดเป็นกิ่งข้างอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อันเนี้ย
อ๋อการเสียบยอดใช่ไหม
ใช่อันเนี้ยเขาเรียกว่ากิ่งข้างค่ะ
อ่า
กิ่งข้าง
กิ่งข้างลักษณะเขาจะออกสองข้างปลายยอด
อ๋อ
อ๋อ
จะงุ้มลงอย่างนี้
อ๋อกิ่งข้าง
ถ้ากระโดงกระโดงยอดจะตั้งตรงแล้วก็จะแตกแขนงรอบต้นแบบนี้ค่ะเป็นทรงพุ่มอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่า แล้วมันต่างกันยังไงครับ
อ่าเขาจะสวย
มันดีต่างกันยังไง
แบบนี้เขาจะสวย
อ๋
อ๋อ จะสวยต้น
ก็คือ
อ
สวย
มันจะเป็นพุ่มเลยค่ะ
อ่า
อ่าแต่แบบนี้ต้องรอเวลาประมาณปีสองปีกว่ากิ่งจะวนมาชนกันเป็น
อ๋
อ๋
พุ่ม
อ ถ้าเน้นต้นสวยก็เป็นตัว
อ
ใช่ถ้าใครอยากได้สวยก็ตรงนี้
นี้กิ่งกระโดง ถ้าเน้นกินไวล่ะคะ เน้นกินไว <laughs> เน้น
งั้นกินไว้ไปต้นนี้แหละค่ะ
<laughs>
กินไว
อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอ้
โอ้ เท่าไหร่คะเนี่ย
ลูกนี้สองปีให้ลูก
สองปีให้ลูก
สองปีให้ลูก
อันนี้สามพันห้าค่ะ
โอ้
อ๋อ
สามพันห้า
ใช่แต่ว่าเราเลี้ยงในเข่งมา
โอ้
เฮ้ย เหมาะเหมาะกับเธอเลยนะ
สามปีแล้วนะคะ
เหมาะกับฉันมาก
<laughs>
เอาไปปลูกอีกสองปีได้กินแล้ว อุ้ย
ค่ะ
อุ้ยลุงพื้นที่รถเราพอไหม
<laughs> เฮ้ย พี่ก็ส่งนี่
เออ ส่งใช่ไหมคะ
เออ
ใหญ่แบบนี้ก็
ส่งเราไป
ใหญ่แบบนี้ส่งไหมคะ
<laughs>
หรือว่า
ต้องต้องจ้างรถไปค่ะ
อันนี้เตรียมส่งระยอง
อ๋อ อุ้ย ฉันเหมาะกับพันธุ์แบบนี้ <laughs> อีกสองปีฉันได้กิน
ไม่ต้องรอนาน
เหมาะกับสายขี้เกียจรอ
ถ้าใครแบบ <laughs> ถ้าใครมีเวลารอก็อะไรนะ
เสียบ
เอาต้นต้นเล็กๆไป
เออ เอาไปปักดินแล้วรออีกสองปี
เออ
ถ้าเหมาหมดนี่ต้องกี่ไร่อะปลูก <laughs> ร้อยไร่
<laughs>
ปลูกแต่ทุเรียนกิน
สมมุติว่าแบบไม่มีความรู้มาเลย ไม่เคยปลูกมาเลยเงี้ย
ค่ะ
ถามได้เลย ไม่ต้องกลัว
ถามได้เลยค่ะ
โอ้ก็ดีนะ
เพราะว่า
ก็เหมาะกับฉันมากเลย ไม่มีความรู้เนี่ย แต่ว่าอยากไปปลูกก็สามารถถามพี่เขาได้เลย
เออ อ๋อ
เออ
บางคนไม่ได้แค่ซื้อไปปลูกทานไงบางคนอยากซื้อไป
เออ อ่า ทำเป็นสวน โอ
ใช่ค่ะบางคนแบ้บว่าเอ่อตัดหญ้าแล้วก็ไม่ปลูกข้าวแล้วคือเขาต้องการปลูกหลายๆหลายๆร้อยต้นเลยการลงทุนของเขาก่อนเขาก็ต้องมีความรู้อ่าเขาก็จะมาศึกษากับเราก่อน
อะ อ๋อ อ่า
พักหนึ่งอะค่ะ
คือที่นี่ก็ไม่ได้ขายอย่างเดียว ก็เหมือนกับว่าขายเสร็จก็ดูแลต่อหลังจาก
ให้ความรู้ด้วย
ใช่
ขายไปแล้วก็เอ่อขอคำแนะนำได้ตลอด
ใช่
โอ้ดี
ก็ดูแลตั้งแต่การซื้อจนถึงการแบบขายไปแล้วอะ
อ๋อ
ใช่ อันนี้กี่ปีแล้วคะเนี่ย
อันนี้ก็สิบสิบสามเดือนค่ะอันนี้ก็จะไซส์เดียวกับสองร้อยห้าสิบแต่ยังไม่ถือว่าสวยมากนักนะคะเวลาเราเลือกส่งให้ลูกค้าเราต้องเดินคัดนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ ต้องเดินคัด
โอ้ย
ต้องคัดนะคะ
เลยอ่ะ โห
เฮ้ย
หลายหลายต้นขนาดนี้
ใช่เราจะไม่ได้แบบว่าต้นหยิบหยิบไปจะไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องคัดให้ได้สเปคอย่างที่คุยกับลูกค้า
อ่า อ๋อ
อ๋อ ก็ใส่ใจมากเลยนะเออ
<chuckles> เฮ้ย
ต้องตรงปกเลย
ไม่ได้ส่งสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ เลือกต้นให้เลือกต้นเองเลยค่ะ คือแบบ
เออ
เลือกต้นดีๆให้เลย เออ ตรงปก
เฮ้ย เออ
อันนี้ต้นอะไรคะนี่
อันนี้ลำไย
ลำไย
ลำไยเฮามันผู้สาวขาละ
เดี๋ยว <chuckles> คนละลำไย <chuckles> อุ๊ย มีทุกอย่างจริงๆนะเกี่ยวกับผลไม้นะ ที่นี่ขายอะไรบ้างนอกจากทุเรียน
ก็มีเงาะมังคุดลำไยค่ะแล้วก็จะมีพวกพันไม้ผลมะยงชิดละมุด
อ๋อ โอ้
มีผลไม้หลายมาก
อ่า ส้มชมพู่อะไรพวกนี้มะพร้าว
อ๋อโอ้มีส้มด้วย คือใครอยากทำสวนผลไม้มาที่นี่เลย
มาที่นี่
จบเลย จบเลย
เออดีอ่ะ
เออ
นึกว่าจะมีแค่ทุเรียนอย่างเดียว
เออ
มีอีกเยอะค่ะ
อ๋อ นี่ไงปุ๋ย อันนี้พี่ของที่นี่ทำเองเหรอครับโอ้
โอ้ มีเกี่ยวกับพวกอะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นปุ๋ยสูตรทำใบค่ะ
อ๋อ
จะเป็นสูตรของที่ร้านเลย
อ๋อ เป็นปุ๋ยของทางร้านเลย ถ้าขนาด
มีสามไซส์
เป็นแกลลอนน่าจะใช้ได้หลายปีเลย
อันนี้นั่นสวนใหญ่
ส่วนใหญ่
สวนใหญ่ นี่สวนใหญ่
เขียวแดงเหลือง เหมือนไฟแดง
<laughs> เออ จำง่ายดี ใครแบบสูตรสีเขียว สูตรสีแดง สูตรสีเหลืองอ๋อ
อ่า ก็คือมาซื้อต้นทุเรียนแล้วก็ถ้าหาปุ๋ยก็มีที่นี่จบเลย ไม่ต้องไปซื้อร้านอื่นเลยจบที่นี่
ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเอง
ใช่
อันนี้เขาลองมาลองมาให้แล้ว
ใช่
ดาววันนี้เรามีอะไรจะเซอร์ไพรส์เธอด้วย
อะไรอ่ะ
เธอต้องชอบแน่นอน
อะไร อุ้ยตื่นเต้น <laughs> เซอร์ไพรส์อะไรฉัน
<laughs> มันเป็นสิ่งที่แบบเธอฝันมานานมาก
อุ้ย อุ้ย
<laughs>
ผัวอีกสี่แล้วลูก
ใบ้ก่อนใบ้ก่อน ผัวอีกสี่เลยเหรอ <laughs> ใบ้ก่อน เปิดประทุนได้
อุ้ยอุ้ยร
<laughs>
ถรถรถ อุ้ย
เฮ้ย
เบนซ์ปอร์เช่
อันดับแรกเธอปิดตาก่อน แล้วเดินมาเดินมา เดินมาเดินมา ปิดตาก่อนเดินมาเดินมามา
เฮ้ยไม่ชนอะไรเลย
มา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  <laughs>
อุ้ย ตื่นเต้น
เอาโอเค
ฉันฉันไม่เคยขี่รถเปิดประทุนเลย
<laughs>
ครั้งแรกในชีวิต
ปิดตาไว้ ห้ามเปิดนะ ห้ามเปิดนะ มาแล้วดาว แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เอาเปิดตา
ไหนอะ
นี่ไง
ฮะ
เปิดประทุนไง
ไม่ใช่
<laughs>
อะไรเนี่ย
เอามามา ขึ้นเลย ไป เออ <laughs> เป็นไงชอบไหม
ชอบ
ขนทุเรียนได้เยอะนะ <laughs> นี่นะครับ ลองมาได้นะที่ร้านน้องนีพันไม้นะครับ ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ร้านอยู่ติดถนนเลยนะคะ
อ่า
แล้วมีไม่ได้มีแค่ทุเรียนนะคะ มังคุดมะเฟือง
อ่า
มะไฟลองกอง ผลไม้มีหมดมีมีหมดเลยค่ะ
เงาะก็มี มีหมด มีหมดทุกอย่าง ใครที่แบบกำลังหาพันไม้ไปปลูก หรือว่าแบบ เฮ้ย อยากกินทุเรียนแต่ว่าไม่อยากซื้อ ปลูกเองก็ได้เอ
เออ หรือว่าไม่สะดวกมาซื้อหรือว่ามาเลือกที่ร้านก็สามารถทักไปที่เพจร้านน้องนีพันไม้ได้นะคะเขามีบริการ
อ เออนี่เขามีบริการส่งทั่วประเทศเลย ใครกำลังหาพันธุ์ทุเรียนอยู่หรือว่าพันธุ์ผลไม้นะครับ ลองมาที่นี่ได้นะ ร้านนี้ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ หรือว่าอยากได้รถก็มาลองเอาที่นี่ได้นะคะ
เออ <laughs>
รถสามล้อค่ะ <laughs> ได้กลับไปด้วยค่ะทุกคนนี่
มานี่
งวดนี้แหละเก้าชั้นนี่
ที่ ที่เอาไปเพราะอะไร
โชคเก้าชั้นลุ้นหวย
<laughs>
ขอให้หกตัวนะลูกเอ้ งวดนี้นะลูกช่วยแม่ด้วยรวยแน่งวดนี้รวยแน่
ที่ซื้อไปเพราะ
คอยลุ้นลุ้นหวย
<laughs>
<laughs> หกตัวต้องมาแล้วหกตัวต้องมารางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง